วกเราเพียงแต่เห็นอาการทั้งหลายไม่มีตัวตนอยู่จริง เนี่ยเสียงที่พูดเนี่ยมันไม่มีตัวอยู่จริง เห็นได้เข้าใจลงไปแบบนี้ มันไม่มีตัวนี่ที่มันพูดอยู่เนี่ยมันกระเพื่อมอยู่ในใจเนี่ย เอ้ามันคิดเองเหรอเนี่ยมันกระเพื่อมเองเหรอ แล้วมันหายไปไหนพอเห็นมันปุ๊บมันหายไปเลย เอ้า นี่เหรอ ที่บอกว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงมันเกิดความรู้และเข้าใจแบบนี้โพล่งขึ้นมาเลย นั่นแหละ จิตมันจะคลายตัวแล้วหลุดบรรลุธรรมเลย ไม่ต้องพยายาม ถ้ามันพยายามให้เห็นว่ามันพยายามแค่นี้ การปฏิบัติธรรมคือการรู้ตามที่มันเป็น มันเป็นแบบใดก็รู้แบบนั้น มีแค่นี้เลย มัน มีอะไรปรากฏให้รู้ก็รู้แค่นั้น รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะรู้แล้วก็ผ่านไปรู้แล้วก็แล้วไปมันรู้ของมันไปเรื่อยทั้งวันนะ พวกเราพร้อมจะบรรลุธรรมได้ตลอดเวลานะ แค่พวกเราเข้าใจจิต มันง่ายๆไม่ยากเลย เราบรรลุได้ตลอดเวลา แค่เข้าใจอาการจิต เห็นความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี่ มันเป็นธรรมชาติปรุงแต่งอย่างหนึ่งมันมีอาการแบบนี้ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของแบบนี้ เนี่ยแค่เห็น อย่าดิ้นรนเพื่อจะ ได้อะไรเด็ดขาด เพราะมันไม่มีเราเป็นผู้ดิ้นรนมันมีแต่อาการ ที่ธรรมชาติมันกระเพื่อม แล้วก็แล้วไป นี่คือ คำตอบของคำถามว่าอย่าดิ้นรนอะไรทั้งสิ้น เพราะมันไม่มีเราเป็นผู้ดิ้นรน เพราะมันไม่มีสิ่งใดๆที่มีตัวตนอยู่จริงนั่นเอง แค่สังเกตเห็นให้ได้ ว่าที่ดิ้นรนอยู่นี้มันไม่ใช่เรา พุทธภาวะจะเกิดเลยจบ